สวัสดีค่ะ วันนี้อัปเดตเกาะพะงันภาค 3นะคะ เริ่มเมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตวิดีโอ Socialcam กันนิดนึงนะคะ หัวไม่ค่อยจะ สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เพราะว่านี่ค่ะดูจากผลงานนะคะปาไปแล้วนะคะ หลายขวดนะคะ วันนี้เรามาแนะนำเพื่อนกันนิดนึงนะคะ ว่าใครเป็นใครกันบ้างนะคะ What's your name?
I don't know. <laughs> My name is Ju.
Ju, where are you from?
I don't know. <laughs>
From the hill?
It is secret information.
Secret information, yeah?
Yes.
Okay. อันนี้คนต่อไปค่ะ
โอ้ อันนี้รู้จักดีเคยเจอกันแล้วค่ะ ยินนะ
เหมือน I'm from Full Moon Party
วู้
แต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเห็นหน้านะคะ
เพราะว่าดำค่ะ ตอนนี้หน้าดำแล้วค่ะ
คนนี้ใครคะ คนนี้ใคร
ใครครับ
เมายังคะ
เรา
มาแล้วครับ
เมาเพราะใครคะเนี่ย
มาเพราะคนนี้ครับ
เมาเพราะใครอ้าวเป็นค่ะ
คนนี้ครับ
คนนี้เลยค่ะ
คุกกิ้ง
What's your name? Eddie, what are you doing?
I don't know.
I'm Spaghetti carbonara? You make for food, right? Oh. Whoa. Oh. Same.
I don't understand what she's doing.
<laughs> ตอนนี้ นิดนึง
Eddie, what you doing?
เริ่มเมาแล้วนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวมาคอยดูกันต่อไปนะคะเกาะพะงัน Full Moon Party ค่ะ บ๊ายบาย